ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ในตอนนี้ ความรู้สึกของเขา ยังคงโหยหา นึกถึง เรื่องราวของคุณ ความรักที่เคยมีกันและกันในอดีต ยังคงพร่ำเพ้อ ยังคงนึกถึงเรือนร่าง ยังคงมีความหลงไหล หลงในกลิ่น รูป รส เสียงสัมผัสของคุณเสมอ แต่ทว่าในตอนนี้ ตัวเขารู้สึกลังเลไม่มั่นใจ เพราะว่า ตัวคุณดูเงียบเก็บตัวซะเหลือเกิน ดูเหมือนปิดกั้นปิดใจ ดูเหมือนคุณไม่ได้เปิดใจอะไร ให้กับเขาหรือเปิดเผย ตัวตนของคุณ คุณค่อนข้างเงียบเหลือเกินในช่วงนี้ ค่อนข้างนิ่ง อยู่ในเซฟโซน อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณ ตอนนี้ ไม่ว่าช่องทางใดๆก็ตาม คุณไม่ได้โอดออกมาโลดแล่น <coughs> คุณอยู่อย่างเงียบสงบ เขาคิดว่าหรือคุณอาจจะปล่อยวางความรักความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว แต่ถึงแม้ว่า คุณจะปล่อยวางความรักความสัมพันธ์ เก็บเนื้อเก็บตัว ปิดใจให้กับเขาก็ตาม ถ้าเขารู้ว่าคุณไม่ต้องการความรักจากเขาแล้ว เขาเองก็จะทำใจปล่อยวางความรักนี้เช่นกัน